เอาอีกแล้วครับผมกับอีเดนอีเอทุยอีเวนต์ด่านใหม่นะครับ มาอีกแล้ว กับใช้แต่ตัวสีเขียว โอ้ เอาละครับผมคอนเทนต์นี้นะครับน่าสนใจมากๆนะฮะไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะจะสุ่มแบบเรียงสีอ่ะรอบนี้นะครับเป็นตัวละครระดับสีเขียวนะครับท่านผู้ชมเอาเรื่องมากๆนะครับก็จะเป็นพวก green พวกเอ่อ repair ช้างอะไรพวกเนี้ยนะฮะพวกเขียวๆนะครับผมอะไรก็ได้ที่มันเป็นสีเขียวนะครับมีตัวที่ตึงกว่านี้เยอะที่มันเป็นสีเขียวแต่ตอนนี้ส่งของรางวัลไปให้เขาก่อนนะครับใครมีข้อเสนอโดนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้แบบด่วนจีก่อนที่ผมจะโกงไม่ได้นั่นก็คือเอ่อวาง Infinity นะครับมันมี เขาเรียกว่ามี game pass Infinity อยู่นะถ้าผมไม่มี game pass Infinity แล้วเนี่ย ผมก็อาจจะแห้งนะครับผม <laughs> แห้งจริงๆนะฮะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะวางหลายๆตัวแล้วก็เรียงสีได้แบบหลายๆตัวเช่นแบบถ้าผมจะเล่นสีแดงนะครับผมก็จะสามารถวางสีแดงได้หลายๆตัวนี่ผมก็ส่งรางวัลเป็นสีเขียวไปให้เขาเลยนะครับแบบสุดเรื่องสุดๆโอ้โหช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์มันหน่วงหรืออะไรวะเนี่ยค้างเหลือเกินนะครับ ในจังหวะนี้นะครับผมผมก็เลยทำการหมานนิดนึงนะครับใส่ตัวละครสีเขียวไปแบบเบิ่มๆเลยฮะตัวละครสีเขียวของผมก็ไม่ค่อยมีซะด้วยนะครับนี่ โอ้น้อยมากๆนะครับตัวละครสีเขียวส่วนใหม่ก็จะเป็นสีแดงล้วนๆสีฟ้าหรือสีอะไรเงี้ยเฮ้ยสงสัยต้องทำเรียงสีแล้วนะครับก่อนที่ นะฮะก่อนก่อนที่ game pass ผมจะหายไปนะเกมสีเขียวมีกี่ตัวเนี่ย สีเขียวมีสองตัว <laughs> เฮ้ยมีระดับล่างๆนะครับระดับล่างๆที่มีสีเขียวก็ระดับเอ่อ epic นะครับอันนี้มันเขียวว่ะมีแต่บ้องข้าวหลามที่มันเขียวอะนอกนั้นแม่งดำล้วนๆเลยนะฮะ ก็ลองไล่ดูนะครับว่าอันไหนสีเขียวแบบสุดโหดบ้างนะครับนี่สีแดงล้วนๆเลยสีชมพูนี่เขียวไหมเนี่ย นะฮะ Pumpkin Farmer นะครับผมไม่ใช่อันนี้มันอันนี้มันก็เขียวแหละนี่ก็เขียวด้วยนะ โอเค Speakerman เลื่อนลงมาก็ได้เขียวหรือเปล่าวะอันนี้มันดำ <laughs> สรุปแล้วนะฮะในตัวของผมนี่สีเขียวน้อยมาก ก็ ลุยได้อยู่เออจะไปสุ่มหาใน map เอาไงเออนะฮะไปสุ่มหาก้อนนะครับสีอะไรก็ว่ากันนะครับและหลังจากที่จะหมดวันนี้หรือหมดเวลานะครับของ game pass เนี่ยผมก็อาจจะโกง Infinity ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า game pass นั้นมันหายไปและตังค์ของผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็หายไปด้วยนะครับ <laughs> เยี่ยมไปเลย สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปก็คือบิวปกรณ์นะครับปรับเปลี่ยนเว็บใหม่แบบดูดียิ่งขึ้นนะฮะสไตล์แบบโคตรเท่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะสำหรับกล่องฟาร์มสุด exclusive นะครับผมนี่คือผ่าน Nightmare Mode แบบราคาถูกนะครับ แล้วก็มีระดับการผ่านแบบเออผ่านแบบมือโปร ผ่านแบบมือโปรแล้วก็มีผ่านแบบทุกด่านนะครับต้องมีเชฟแน่นอนอยู่แล้วนะฮะผ่านแบบทุกด่านนะครับ แล้วก็มีผ่านแบบเออฟาร์มเริ่มต้นนะครับผมอันนี้ก็จะราคาถูกนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวแดงใดๆเลยนะครับคือโหมดระดับยากเฉยๆอ่ะ แล้วก็ นะครับสำหรับสายโอ้โหสำหรับสายแบบเสียเลยนะครับผมสำหรับสายโคตรรวยนะฮะแน่นอนว่าจะมีตัวละครสุดโหดนะครับผมที่สำคัญเลยก็คือขายได้ทันทีนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ขายได้ทันทีซื้อได้ทันทีนะครับผมกับราคาก็ย่อมเยาวจับต้องได้นะครับแบบตึงๆเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยก็ว่าได้ครับ และก็มีบริการเพิ่มเข้ามาใหม่ครับกับบริการขายไก่ตันของ Bloxfruits ครับผมเนี่ยก็จะมีบริการใหม่นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในร้านก็มีประมาณนี้อยู่นะครับแต่ในอนาคตไม่แน่ฮะอาจจะมีเต็มทุก map เลยก็ว่าได้ครับ ตึงจริงๆฮะและต่อไปครับ ไอ ดี ฮะ ไอ ดี ไก่ Toilet Tower Defense ครับก็มีประมาณนี้เลยครับผมโคตรตึงบริการดีใส่ใจลูกค้าบิวปกรณ์ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เลยตัดเข้ามาในช่วงเริ่มเกมนะครับผมเราจะทำการเร่ง speed ไปแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นคลิปนี้จะยาวนานมากๆนะครับเราจะไม่ได้ตัดอะไรมากมายเพราะเราจะไม่เน้นโกงไม่เน้นข้ามไม่เน้นอะไรเลยนะครับเพราะว่าเราเน้นตึงนะครับผมเออเกมนี้มันสีเขียวบอกว่าเนี่ยไอโล่อะเฮ้ยผมเคยเห็นว่าผมเคยทำคลิปไปนะเพราะว่าหลังจากที่อัปเกรดไปแล้วนะครับตัวละครของเขาจะเป็นสีเขียวนะครับนี่เขียวเป็นไงเขียวปรือ เอาเรื่องเลยนะครับทำการหมัดต่อยเบ้าหน้าก่อนแล้วกันตอนนี้นะฮะถ้าไม่มีตัวนี้เราอาจจะคิดได้นี่ก็เขียวครับค่าวางเขาเท่าไหร่วะผมก็จำไม่ได้ด้วยนะฮะ เออแต่ตอนนี้สองร้อยไม่น่าจะพอวางเขานะครับแต่ตอนนี้ปั๊มตัวเงินไปก่อนนะฮะเฮ้ยตัวนี้มันฮาโลวีนเฮ้ยวางไม่ได้ <laughs> ผมว่าน่าเดาว่าน่าจะห้าร้อยนะครับผมจำไม่ได้จริงๆหลายตัวเลยนะนี่ก็เขียวแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน มันมีต้นไม้อยู่นะครับ เนี่ยนับไหมเฮีย <laughs> นับนั่นแหละนะฮะ โอ้มีหลายตัวเลยวางไม่ได้ตอนนี้ไม่มีตังค์เอาละครับงานงานจะงอกแล้วฮะตอนนี้หาสีเขียวก่อนนะครับโอ้โหหลุดมาเป็นแพเลยนี่ไงตอนนี้ห้าร้อยหรือเปล่าตัวนี้น่าจะห้าร้อยนะครับเดี๋ยวรอเก็บเพิ่มแป๊บเฮ้ยเร็วๆเร็วๆอู้เดี๋ยวบันแตกพอดีไม่น่าแตกนะช่วงแรก เอาละครับท่านผู้ชมครับเก็บห้าร้อยอีกแค่นิดเดียวเรียบร้อยครับมาแล้วฮะตัว เขาเรียกว่าคอรับแดดนะครับสุด exclusive สุดตึงสุดโหดตอนนี้อัปเกรดไปก่อนครับผมเริ่มมีสีเขียวหลายตัวแล้วแล้วก็หาตัวเงินเพิ่มนะครับตอนนี้ไม่งั้นเราจะขีดก่อนเนี่ย เนี่ยพี่เขียวเนี่ยใช้งานได้แต่ว่าผมไม่รู้มันวางเท่าไหร่นะแต่ว่าไอ้นั้นมันมันไม่เขียวเขียวโอ้เขียวตัวเงินมีตัวเดียวเองเหรอเฮ้ยตัวเงินเขียวมีอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวนี้ครับเชิญกันไปก่อนในบ้านแตกไอ้ ไม่ได้เลยนะและตอนนี้ครับใน wave ที่หกแล้วแล้วก็ตัดมาเรื่อยๆแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเขียวมันหายากจังเลยเขียวโหดๆอ่ะเนี่ยเอาเขียวกิกกี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเจอแต่เขียวกิกกี้วางหมกไว้กันเยอะๆเลยนะฮะแน่นอนว่าอยู่มาจริงๆเนี่ยแหละครับคือข้อดีของการมี game pass infinity นะฮะเราสามารถที่จะวางกิกกี้ได้กี่ตัวก็ได้นะครับมันไม่จำกัดแต่ถ้าเราจำกัดเนี่ยเราก็อืม ก็นั่นแหละแห้งนะครับมาตัวละครสุดโหดมาอีกแล้วครับผมกับ Green Laser แค่ดูชื่อก็รู้แล้วว่ามันเป็นสีเขียวจริงๆนะครับถึงว่าตัวมันจะไม่ค่อยเขียวเหอะเอาละฮะตอนนี้ผมก็เลื่อนหาไปก่อนเนี่ยไม่แต่กิกกี้ทั้งนั้นเลย ตัวเงินมาหน่อยโอ้โหตัวเงินที่เป็นที่เป็นสีเขียวอะตัวเงินสีเขียวนะครับโอ้โหตัวเงินเจาะจงสีเขียวมันก็หายากจริงเอาละฮะจังหวะนี้มาเพิ่มแต่ตังค์ไม่มี <laughs> โอ้ถึงกับคิดกันเลยทีเดียวตังค์หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับมันคิดง่ายๆเลยหาตังค์ยากมากๆนะฮะเพราะว่าเราต้องหาสีเขียวอย่างเดียวไม่งั้นเนี่ยวางนะครับซานต้าทีวีแมนไปแล้วนะครับรวยเละไปแล้วตอนนี้เอาละครับตอนนี้ไม่รู้ว่าวางเท่าไหร่นะครับน้องเก้าร้อยวางได้ไหมโอ้โห เก้าร้อยยังวางไม่ได้คิดดูเชี่ยค่าวางเขาเท่าไหร่วะผมก็จำไม่ได้ด้วยคือไม่มีนะครับไม่ใช่จำไม่ได้ไม่มีตัวก็เลยไม่รู้ว่าวางเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ก็นี่ไง นี่ไงตัวตึงเจ็ดร้อยวางไปก่อนนะครับตอนนี้ประทังชีวิตไปก่อนตอนนี้ครับไม่งั้นเราแห้งแน่ๆได้ตัวเงินมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับตอนนี้ร้อยห้าสิบหรือเปล่าน่าจะร้อยห้าสิบนะโอ้ตัวอื่นนี่แว้นไปไวเหลือเกินเรียบร้อยครับแล้วก็วางไปเพิ่มแล้วก็สีเขียววางไปต่อครับตอนนี้แล้วก็เจอเขียวก็คือวางหมดอะตอนนี้ไม่สนอะไรแล้วฮะนี่ก็เขียวเอาวางไปเอ้าตังค์ไม่พอทั้งนั้นนะเอ้ยเราก็เอาเอาตัวนี้มาวางดีกว่ามันร้อยเจ็ดสิบเจ็ดให้ตายเถอะตังค์ไม่มีเอาละหกร้อยห้าร้อยเอาเอาหมดอะตอนนี้ข้ามตะกิบไปเลยวางห้าร้อยครับตอนนี้ ไอ้ถึงกับซีดกันเลยทีเดียวไม่น่าแตกใช่ไหม ตัวนี้โดน slow โดน slow ก็ตอกตอกเรียบร้อยตายครับ แล้วก็หาเงินก่อนตอนนี้อัพ green ไปก่อนนะครับไม่อย่างนั้นแพ้แน่ๆอัพ green เสร็จ แล้วก็หันมาหาตัวเงินอัพตัวเงินไปครับหันมาหาตัวเงินแล้วก็สไลด์หาหนอนต่อเอ้ยสไลด์ตัวเงินต่อเออสีเขียวมาเพิ่มครับข้ามตะคลิปวางต่อไปเลยตัวที่สอง รีบแพ้ช้างเอาเรื่องแล้วก็หาตัวเงินต่อครับไล่ไปเลยแล้วกันฮะตอนนี้ เขียวเอาหมดเขียวเอามาก่อน แต่หาตัวเงินยากจริงๆเฮ้ยเอ้ยตัวเงินที่มันเจาะจงนี่มันยากนะแต่เอาตัวเขียวๆไปวางไว้ก่อนนะครับตอนนี้ได้หมดอะเขียวๆนะฮะเขียวๆคือได้หมดแล้วก็ไล่หาก่อนไล่หาแบบรวดเร็วดิวดงดิวแมนนี่มาจังเลยนะครับ ทีแม่งต้องการแม่งไม่มาให้ตายและตอนนี้ครับไล่หาเขียวมีเขียวเพิ่มมาครับวางปั๊บในตรงนี้เรียบร้อยหรือแค่ตัวเดียว ตัวเดียวช่วยพี่หน่อยนี่ได้มาหมดครับตอนนี้วางเกินไปสิบหกตัวแล้ว เดี๋ยวบอกว่าเอ้าพี่โกงยังเลยโอ้พี่มี game pass ไงนี่ก็เลยโกงนะครับวางตัวกล่องนี้ไปเออเฮ้ยค่าเท่าไหร่วะเนี่ยประมาณน่าจะพันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับเลขเจ็ดไอ้พวกเนี้ยนะไอ้พวก lucky เขียวเนี่ยเลขเจ็ดหมดอะตอนนี้ครับได้มาแล้วครับตัวตึงน่าจะกันได้อย่างอยู่หมัดง่ายๆมากเลยนะฮะและหลังจากนั้นเราควรที่จะ หาตัวเงินเพิ่มนะครับเอา green เขียวมาอีกตัวหนึ่งเอา วางไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็สไลด์หาต่อนะครับเอาเขียวมาอีกแล้ว วางห้าร้อยแต่ไม่มีตังค์นะฮะวางทำไม เอาโอ้ย มือลั่นข้ามไปเฉยมานั่งหาต่ออีกแล้วครับผมเราจะรอดหรือไม่ครับเอาเขียววางไปอีกเอาเอาเรื่องแล้วครับตอนนี้เขียวเยอะมากเอาเขียวเพิ่มครับวางดีครับผมเขียวเขียวเลยเต็มเขียวนะฮะเต็มสูบเต็มเขียวเตียวเขียวเต็ม map นะฮะสายพลังใบ <laughs> เจอสายพลังใบเขียวเต็ม map เฮ้ยเอาเอา fuck มันไม่เขียวแต่มีก้านเขียวอยู่โอเคอนุโลมได้ใช่ไหม งั้นไม่มีตังค์ใช้นะเฮ้ยโอเคมันหลังจากที่ เราปลูกสีเขียวทั้ง map แล้วนะครับอัพก้านเขียวเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูหมดเลยเพราะดอกมันบานนะครับแต่ว่ามันก็จะมีสีเขียวตรงก้านมันอยู่นะครับโอเคถือว่าอนุโลมกันนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย จะเอาสีเขียวมาจากไหนล่ะครับเงินเนี่ยไม่มีนะฮะแล้วตรงนี้ไล่สลอยหนอนหาไปเจอแล้วตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับแล้วก็มาไล่อัพให้ตันให้หมดกันดีกว่าครับและหลังจากนั้นอ่ะเราก็ถลุงตัวละครสีเขียวแบบ เบิ่มๆคือลือนะครับเราจะหาเป็นสีเขียวแบบเยอะมากๆตอนนี้ใน wave ที่สิบแปดแล้วเราจะ ผ่าน challenge นี้ได้แบบง่ายดายมากๆเพราะว่า สีเขียวมันตึงนะครับดูนะ แค่ไอ้กล่องตัวเดียวก็น่าจะเรียบร้อยนะครับผมอัปเกรดให้มันตันเนี่ยน่าจะเหนียวซับสุดๆนะครับเพราะว่ามันวางกล่องซะทั่วเลยนะ <laughs> แล้วก็หาสีเขียวต่อไปนะครับขอให้มันสีเขียวโอ้โหจะเสียกีกี้ก็เอามาก่อนนะครับคือวางไม่จำกัดไงของจริงเออเจอของแท้นะฮะเพราะว่ามีแต่สีเขียวก็วางหมดตอนนี้ข้ามสคริปต์แล้วก็วางสีเขียวนะครับกล่องทั่ว map แน่ๆงานนี้มีตรึงน่าจะผ่านอยู่แล้วนะฮะวางเกินไปยี่สิบสามตัวแล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมโคตรโกงไอ้เศษโกงเกินเออ แล้วก็ไล่สไลด์หาครับเจออีกแล้วตัวหนึ่งก็วางไปตังไม่มีครับทำไมวางไม่ได้เว้ย เฮ้ยโอ้มีตั้งเก้าร้อยนะครับวางไม่ได้ได้ยังไงนะฮะตัวนี้ตั้งแค่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเองนะแล้วก็สไลด์หาไปครับตุ๊บปั๊บตุ๊บปั๊บนี่ครับเขียวก็วางครับผมเจอเขียวปุ๊บวางปั๊บนะฮะเขียวเยอะๆเอาเขียวเหนียวซับเยอะๆนะฮะนี่เขียวเพียบเลย <laughs> เขียวเพียบเลยนะครับเอาแล้วเขียวอีกตัวหนึ่งเออเต็มแมปบอกคำเดียวนะครับเกินไปแล้วตอนนี้ยี่สิบแปดตัวครับท่านผู้ชมกับเวฟยี่สิบสองนะครับตึงมากๆเจอกล่องเขียวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเหนียวจริงๆนะฮะเลือดอย่างเบิ่มเอาดีของจริงกล่องทั่วแมปขนาดนี้จะผ่านยังไงเออเดี๋ยวก็ทำการรีไปเรื่อยๆครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอา เอายังไงหาไม่เจอ <laughs> เจอเขียวเหนียวซับกระทืบไปก่อนตอนนี้โอ้ยกล่องมันตึงจริงครับดูดีฮะ เอาเรื่องมากๆแต่ก็สลับเขียวเหนียวซับไปก่อนเขียวขอเขียวเขียวสักที เขียวสักหน่อยเขียวมันหลายตัวจะตายเออถ้าเอาตัวสีชมพูนี่มันเล่นได้ปะวะ <laughs> ตัวสีชมพูเล่นได้ไหมก็เล่นได้อะมันตึงนะครับผม กิจกรรมเนี่ยตึงตั้งแต่แบบตัวต้นเกมแล้วนะครับ ตึงมาก และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเอ่อหามุมดีๆ เพื่อทำการหาสีเขียวต่อไป อะไรวะ เจอแต่กิกกี้ทั้งนั้นเลย ขอตึงๆหน่อยดิ โอ้โห สุ่มมาเขียวกิกกี้ล้วนๆนะครับ เราจะข้ามกิกกี้ไปก็กระไรอยู่ เพราะว่าเราต้องการสีเขียวนะฮะ เราจะเขียวทั้ง map ก็เราจะเล่นสีเขียวนะฮะ สีเขียวเหนียวซับสีแคบแต่โอ้สีเขียว <laughs> เฮ้ยพูดไปเรื่อยเดี๋ยวก็บินพอดี เอาเลยครับ ตอนนี้ สุ่มไปสุ่มมานะครับ ไม่เจอเขียวเลยนะ เจอแล้ว <laughs> เจอกีกี้ เฮ้ย เขียวตึงๆมันไปไหนหมดนะครับ เขียวแอบ เขียวมันแอบหมดแล้ว เออ นี่ไง เขียวกีกี้อีกแล้วฮะ คือเขียวอะไรก็วางไปก่อน green ครับผม เนี่ยบอกคำเดียวว่า slow ทั้ง map บางงานเนี่ย เขียวทั้งหน้าจอ เขียวทั้งกระดาน เขียวแบบ exclusive เขียวแบบโคตรตึง แล้วก็สไลด์หาไปครับ เขียวเขียวครับ เขียวเขียว เขียว โอ้ เขียวจริงๆนะฮะ รู้สึกเป็นสีดำตัวเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นสีเขียวนะ ตอนอัปเกรดนะครับ มันจะงัดชุดสีเขียวออกมาแบบประมาณนี้เลยนะครับ เป็นไง ค่าสุดท้ายผมไม่แน่ใจมันสีเขียวเปล่าวะ ผมน่าจะเขียวแหละ แค่โล่สีฟ้า โอเค โล่มันสีฟ้าครับ แต่ตัวมันก็เขียว โอเค มันได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันก็เข้ากับธีมสีเขียวได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เออ เราก็ไม่ต้องอัพโล่ขั้นสุดท้ายก็จบแล้วนะครับ มันก็จะ <laughs> มันก็จะเขียวล้วน เขียวล้วนๆเลยนะครับ ตอนนี้หาแบบเขียวแบบของจริง เขียวในแท้ เขียวของแท้นี่ เดี๋ยวก็วางไว้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็อัปเกรดไม่ให้มัน ไม่ให้มันงัดโล่ฟ้ามา มันก็เขียวแล้วนะครับ แล้วเราก็หาต่อไปครับ หาสีเขียว เขียว เขียวร่วนๆ เขียวของแท้ เฮ้ย เขียวทั่วแมปเลย เออ บอกคำเดียวครับ ว่าผ่านแบบเฉลิวฉิวๆแล้วจังหวะนี้ น่าจะตึงโคตรๆนะครับ เพราะว่าสีเขียวของเรานั้น ตึงจะจัดกันเลยทีเดียว บอกคำเดียวว่า auto skip ก็ผ่านแล้วนะฮะ ผ่านแบบว่าบ้านแตกนะ <laughs> เออ วางกล่องเพิ่ม ตอนนี้วางไปถึง สี่สิบเอ็ด ตัวแล้วนะครับ โกงจะจัดนะฮะ ก็ขอโทษทีนะครับน้องๆ ก็พี่น่ะ มี game pass สุดโหดยังไงล่ะครับ เออ เสียไปตั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช้ประโยชน์หน่อยดีนะฮะ โอ้ต้องใช้ประโยชน์กับ challenge สักเล็กน้อยนะครับ ถ้าไม่ใช้เลยเนี่ยจะเติมมาทำไม <laughs> ดูนะครับ เขียวล้วนๆ เขียวเต็มเลย แล้วก็แคปรูปไว้เป็นหลักฐานเลยครับว่า ทีมพลังใบของแท้นะครับ ทีมเขียวเลย เขียวทั้งแผ่นดินนะครับผมตอนนี้ใน wave ที่ สามสิบสอง นะครับ เราก็สุ่มหาเขียวต่อไป เอ เขียวเขียวรุ่งรุ่งนี่ อ โอ้โหกล่องทั้งแมปของแท้ แล้วก็วางเข้าไว้วางเบิ่มๆวางเขียวๆนะฮะอะไรเจอแต่ชมพูช่วงเนี้ยดูครับสลับเขียว เขียวเอาวางเอาเอาเขียวก็วางอีกนะครับเมื่อกี้ตัวตึงนะครับข้ามไปก่อนนะ ไม่ <laughs> ใช่อะไรนะมือมันลั่นนะครับเนี่ยเป็นไง เขียวทั้งแมปเออยังไงก็ชิลครับงานเนี้ยสามสิบสี่ wave เลยครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ผ่านได้แบบไวมากๆนะครับคิดคิดดู เขียวล้วนๆเออเงินเงินมันก็เขียวนะตอนแรกมันเขียวนะครับแต่ตอนนี้มันสีชมพูแต่แต่มีก้านใบไม้อยู่นะ <laughs> ก้าน ก้านมันอะยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับนี่อนุโลมหน่อยนะไม่อย่างนั้นเราน่าจะไม่มีตังค์ใช้แล้วนะครับมันก็เขียวแหละนะแต่เขียวนิดเดียวนะครับเขียวเหลือน้อย และเราก็สไลด์หาต่อไปครับ แปลงร่างอันนี้ไงเจอแล้วนะอย่าเบียวแปลงร่าง และก็สไลด์หาวาง เขียวล้วนๆสไลด์สไลด์วางเขียว มีเขียวบ่ เขียว สีเขียวโอ้โหมันก็หายากไหมนะที่มันจะออกสีเขียวนะเพราะว่าเราต้องสไลด์นานกันเลยทีเดียววางซะทั่วเลย <laughs> โอ้ยเกินมาห้าสิบสองตัวแล้วนะครับ น่าจะน่าจะวินแหละนะฮะใครจะมาผ่านได้ฟะแล้วก็อัปเกรดตัวนี้ให้มันตันแล้วกันนะครับตรงกลางตอนนี้เก็บตังค์ไว้ก่อนและก็ข้าม skip ไปแบบรัวๆนะครับแล้วเก็บตังค์ปุ๊บข้ามรัวเก็บตังค์ปุ๊บข้ามนะครับผมเฮ้ย โอ้โห อีกแค่สิบเอ็ด wave ก็จะจบแล้วนะครับไวเกินไวเกินไปเปล่า แล้วก็ทำการนะครับข้ามไปก่อนนะครับช่วงนี้แล้วก็อัปเกรด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หน่วยนะครับเพื่อโชว์ความตึงของศักยภาพ สีเขียวนะครับผม เอ้ยสีเขียวเหนียวซับนะฮะ สีเขียวด้วยพลังใบสีเขียวนะครับพลังใบที่มีคุณภาพของสีเขียว <laughs> พลังใบคุณภาพสีเขียวเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าไม่มีสีเขียวตัวนี้เป็นเดอะแบกแล้วแล้วก็เราน่าจะแห้งกิบตั้งนานแล้วละฮะโอ้โหกล่องนี่แตกกระจุยหมดเลย <laughs> กล่องแตกยับเลยนะฮะตอนนี้ wave ที่สี่สิบแล้วครับกำลังที่ปะทะตัวมอนที่สุดตึงมากๆหลุดมาด้านหลังได้ยังไงอ่ะ ผ่านพลังใบสีเขียวไปได้ยังไงนะครับตึงขนาดนี้แล้วก็วางกล่องเพิ่มแบบเยอะมากๆนะครับ เอาแล้ว สี่สิบเอ็ด wave แล้วครับท่านผู้ชมอีกแค่เก้า wave เท่านั้นพลังใบสีเขียวของเราก็จะ win finale ในเวลาที่ไวมากๆก็ถือว่าเล่นค่อนข้างไวนะโอ้โหดูข้างหน้านี่แตกยับเลยฮะ ยังไม่ทันได้เดินมาก็แตกยับยับเลยครับพลังใบนี่มันของจริงนะฮะอือหือถึงก็ต้องไปซูดเพิ่มเลย ของจริงของแท้นี่ครับโอ้โหโดนครับโดนเข้าโค้งมาเรียบร้อยชนกล่องโป้งเน่งเรียบร้อยตัวระเบิดครับเพื่ออัปเกรดเกือบจะขั้นสุดท้ายนะครับมี แอล อี ออกมาครับผม พลังใบสีดำครับโอ้โห นี่มันกระจายปุ๋ยหรือเปล่าตอนนี้อัปเกรดตันนะครับด้วย damage หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ยี่สิบ นะครับโอ้โหแรงมากๆนะครับแรงแรงแบบไม่ได้ไปชดนะเพราะว่ามันมีกล่องด้วยนะครับ มีพลังใบของการวางกล่องด้วยแล้วก็พลัง แอล อี สีดำด้านหน้าด้วยนะครับแรงขึ้นอีกหลายเท่าตูบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวหาพลังใบสีเขียวต่อไปนะเพื่อทีมสีเขียวที่มีคุณภาพ เพื่อเขียวทั้งแผ่นดินเราต้องหาเขียวเพิ่ม เฮ้ยพี่จะวางกี่ตัวเนี่ยพี่ไปวางเขียวสักร้อยตัวไปเลย <laughs> เป็นไงโอ้โหเขียวล้วนๆเขียวของแท้นะฮะแต่กล่องไม่เขียวว่ะเฮ้ย ทำไมไม่เน้นกล่องสีเขียวหน่อยวะจะได้แบบเข้าพวกหน่อยนะ กล่องสีเหลืองกับสีแดงเนี่ยนะโอ้โห กล่องสีเขียวออกออกหน่อยแน่ <laughs> กล่องลักกี้มาแล้วตอนนี้ครับผมใน wave ที่ สี่สิบห้าแล้วกำลังถลุงกล่องอย่างโหดร้ายพุ่งเข้าใส่กล่องอย่างโอ้โหบ้าคลั่งบ้าคลั่งแล้ว Skibidi เอานะครับ Skibidi คลั่งแล้วครับผมพุ่งใส่กล่องแบบต่อเนื่องฮะกล่องที่แตกกระจุยแตกปุ๊บวางใหม่ <laughs> เนี่ยวางใหม่อีกแล้วนะฮะ หรือห้า wave ครับรู้เรื่องเลยครับผมว่าตึงขนาดไหนวางเพิ่มไปแล้วครับจังหวะนี้ เอาแล้วสี่สิบหกแล้ว วางเพิ่มไหมครับสี่สิบหกแล้วก็เรียงกันไปตามเดี๋ยวบอกคำเดียวว่าหายวางไว้เลยหายไวมากครับ Skibidi เลือดไหลเป็นน้ำโอ้ด้วยพลังใบสีเขียว Skibidi ไหลเป็นน้ำเลยในจังหวะนี้ครับ น่าจะเรียบร้อยครับ เลือดไหลน้ำจริง ตายครับ <laughs> ตายเออ และแล้วเรามีหมื่นเจ็ดแล้วครับจังหวะนี้เราจะอัพอีกตัวที่มันตันฮะแน่นอน damage ดี พี เอส จะสูงมากๆถ้าตัวนี้ตันอีกตัวเราแล้วก็ Skibidi มีหนาวแน่ๆฮะสองหมื่นอัพไปแล้วเรียบร้อยตันกลายเป็นหนึ่งสามหนึ่งสองศูนย์ด้วย damage อันรุนแรงขนาดนี้ทำให้ Skibidi นั้นสุขิตนะฮะไงว่ากิจจะมา กิจแล้วยังไงก็ต้องชนกล่องอยู่ดีนะครับกิจไม่สามารถบินผ่านกล่องไปได้แล้วก็เรียบร้อยครับใน wave ที่สี่สิบแปด ตัดไว้ อย่างโกหกเลยเออโกหกยังไงนะคือเราเราไม่ตัดข้ามใดๆทั้งสิ้นเราไม่มีการโกงใดทั้งสิ้นนะเห็นทุก wave แบบเต็มสองลูกตานะฮะแต่ว่าโกงแค่ <laughs> และวางไม่จำกัดเนี่ยวางไม่จำกัดก็โกงแล้ววะ <laughs> โกงเกินเออนะฮะโกงของแท้ ถ้าไม่โกงขนาดนี้นะครับพี่น่าจะตุกิจเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมและจังหวะนี้เราก็ฉีดเลเซอร์ใส่เบ้าหน้าศัตรูอย่าผู้ร้ายใน wave ที่สี่สิบเก้าครับ มาได้ไกลของแท้ มาได้ไกลแท้แล้วก็มาครับเรื่อยๆครับโอ้โหชนกล่องแตกกระจุยแล้ววางใหม่ เรียบร้อยตาย อาฮือเละฮะใน wave สุดท้ายนะครับใน wave ที่ห้าสิบยังไงครับบอส จะอยู่ได้ประมาณกี่วิกันล่ะครับเนี่ย โอ้บอสเลือดสองล้านน้อยแท้ขอสักสิบล้านได้ไหม <laughs> น้อยแท้ในจังหวะนี้ครับบอสกำลังจะตายอย่างทรมานฮะ เอาหน้าไปตุยกล้องทำไมบอส เรียบร้อยบอสแตก แล้วก็เรียบร้อยครับ ผ่านไปได้แบบจิวเฉียดพลังใบนะฮะ ของบัง อย่างหอม ตุยสนับสนุนโดย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับคือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะเออและจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับโค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับแต่ละหนึ่งโค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึงสิบครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้สิบครั้งและที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยนะครับ ใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมาก ก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่างแลกคูปองแบบปุ้ยและก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่าเมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์อะโพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ไอ ดี เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่สองเนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม